ผมคิดว่า ตอนที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่ตั้งพรรคก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยหนึ่งอย่างที่เราชัดเจนก็คือเราอยากให้พรรคนี้เป็นพรรคของประชาชน อยากให้พรรคนี้เป็นพรรค ที่เป็นสถาบันการเมือง เป็นพรรคที่มีชีวิตยืนยาวกว่าธนาธร เป็นพรรคที่มีชีวิตยืนยาวกว่า พิธา เป็นพรรคที่เป็นตัวแทนความคิดตัวแทนอุดมการณ์ที่ก้าวหน้าที่เป็นประชาธิปไตย ผมคิดว่าท่านลองหลับตานึกดู นึกถึงพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ย ท่านนึกออกไหม ว่าพรรคไหน อยากจะสร้างสังคมแบบไหน ให้กับลูกหลานเราได้เกิดและเติบโตขึ้นมา ท่านพอนึกภาพออกไหมลองหลับตาดูนึกถึงพรรคโน้นพรรคนี้พรรคต่างๆที่มีอยู่ พรรคนี้เขาอยากจะสร้างสังคมแบบไหนท่านนึกออกไหม พรรคนี้อยากจะสร้างสังคมแบบไหน ผมไม่รู้ท่านนึกพรรคอื่นออกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพอหลับตานึกว่าสังคมแบบไหนที่พรรคก้าวไกลอยากสร้าง มันพอจะมีเค้าลางอยู่น่าจะพอนึกออกกันอยู่เราพูดกันตลอดประเทศไทยในอนาคตต้องเป็นประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน อันดับที่สองอนาคตต้องไม่มีรัฐประหารอีกลูกหลานของเราเกิดและเติบโตมาต้องไม่เจอกับ รัฐประหาร ดังนั้นเมื่อจะป้องกันรัฐประหารได้ต้องมีการปฏิรูปกองทัพใช่ไหมครับเราพูดถึงเรื่องอะไรอีก เราพูดถึงเรื่องการ จัดสรรแบ่งปันดอกผลของการพัฒนาให้เป็นธรรมมากขึ้นเราพูดถึงการสร้างรัฐสวัสดิการในประเทศไทย ที่เราจะสามารถ ดูแลคนได้ตั้งแต่เกิดจนตาย นี่คือที่เราพูดเรื่องรัฐสวัสดิการใช่ไหมครับเราพูดเรื่องสังคมที่มีความเสมอภาคเท่าเทียม เราพูดถึงเรื่อง การสร้างเศรษฐกิจ ที่เท่าทันกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นึกออกไหมฮะดังนั้นพอเราหลับตาเนี่ยเราพอรู้ว่านี่คือแนวทางนี่คือสังคมไทยในอนาคตที่ประเทศประเทศไทยที่เราอยากสร้างประเทศไทยปัจจุบันอย่างนี้ อนาคตที่เราอยากเห็นเป็นอย่างนี้ เพื่อที่จะทำจาก ประเทศไทยที่อยู่ตรงนี้ในปัจจุบันเป็นประเทศไทยที่เราอยากเห็นได้ นี่คือ พรรคการเมือง เราสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อสร้างประเทศไทยอย่างที่เราอยากเห็น นะครับและวิธีเรารู้ว่าที่จะสร้าง ที่จะสร้างประเทศไทยแบบนั้นเนี่ย ใช้วิธีสร้างพรรคการเมืองแบบเดิมไม่ได้ สร้างพรรคการเมืองแบบเดิม เวลาเขาจะสร้างพรรคการเมืองกันเขาสร้างกันยังไงแบบเดิม คนจะตั้งตั้งพรรคการเมือง ไปจังหวัดไหนก็ไปคุยกับคนนามสกุลใหญ่นามสกุลโตในจังหวัดนั้นๆใช่ไหมครับไปคุยกับบ้านใหญ่บ้านเล็กในจังหวัดนั้นๆไปซื้อมาไปชักชวนกันมายกบ้านกันมา โดยที่ มันไม่ได้ร้อยรัดกัน ถึงความหวังถึงอุดมการณ์เลย ว่าเราอยากสร้างประเทศไทยแบบไหนใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เราบอกว่าถ้าทำแบบนั้นไปดึงคนที่มี อิทธิพลไปดึงคนที่มี เครือข่าย ระบบอุปถัมภ์ในพื้นที่เข้ามาโดยไม่ได้ร้อยรัดกันที่อุดมการณ์ พรรคมันยั่งยืนไม่ได้ เราอยากจะตั้งพรรคที่มันยั่งยืน ที่มันตั้งมั่นด้วยแนวคิดอุดมการณ์เดียวกัน ดังนั้นวิธีการสร้างพรรคของพวกเราจึงต่างกัน กับ พรรคการเมืองอื่นๆนะครับ วิธีการสร้างพรรคของพวกเราจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การ มีเครือข่าย หรือการมีเงิน พรรคการเมืองอื่นคุณจะขึ้นเป็นแกนนำของพรรคได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีเครือข่ายอุปถัมภ์คุณก็มีมุ้งสอสอ หรือไม่คุณก็เป็นผู้บริจาครายใหญ่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เราภูมิใจมากที่นี่ที่ เราดูกันด้วย ความสามารถ เราดูกันด้วยความเหมาะสม วันนี้เพื่อนร่วมงานของผมคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับเรืองปัญญาวุฒิสสจากบางแคนะครับ อายุ สามสิบหก สามสิบเจ็ดปี อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นประธานกรรมาธิการตรวจสอบงบประมาณแผ่นดิน นี่ตรวจสอบงบประมาณได้ทุกบาท อยู่พรรคอื่นอายุเท่านี้ ไม่ได้เป็นผู้บริจาครายใหญ่ของพรรค ไม่ได้มีเครือข่ายกลุ่มก้อนสส ที่ตัวเองเลี้ยงดูไม่มีทางได้นั่งตำแหน่งสำคัญอย่างนี้หรอกครับ แต่ที่ณัฐพงษ์ได้นั่งตำแหน่งสำคัญอย่างนี้เป็นเพราะความสามารถเขาครับเป็นเพราะเราสร้างพรรคแบบนี้ครับ เป็นเพราะเราสร้างพรรคแบบนี้ครับ เหตุผลที่เราสร้างพรรคอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องการ เงินจำนวนมหาศาลจากนายทุนกลุ่มใหญ่คนใดคนหนึ่ง แต่เราต้องการเงินจำนวนเล็กน้อยจากคนเป็นหมื่นหมื่นคน เป็นแสนแสนคนเราต้องการเงินบริจาคร้อยบาทห้าร้อยบาทพันบาท นะครับเพื่อที่จะสร้างพรรคที่เข้มแข็งเพราะอะไรเพราะถ้าเรารับเงินของกลุ่มทุนเมื่อไหร่ถึงเวลา ที่จะต้องตัดสินใจที่มันเข้าด้ายเข้าเข็ม ที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนเราจะตัดสินใจบิดเบี้ยวทันที เพื่อที่จะตัดสินใจได้มั่นคง ที่จะตัดสินใจด้วยหลักการอุดมการณ์ที่ถูกต้องจริงๆการเป็นอิสระทางการเงินจึงสำคัญมาก ดังนั้นพรรคนี้นะครับพรรคอื่นไปไหนเขาแจกเสื้อแจ็คเก็ต แจกเสื้อยืดกันนะครับพรรคนี้นะครับเสื้อที่ท่านใส่นี่ซื้อมานะครับจ่ายตังค์ซื้อนะครับ พรรคนี้ไม่แจกเสื้อนะครับถ้าอยากได้ซื้อช่วยซื้อหน่อยครับหนึ่งอย่างที่เราภูมิใจมากนะครับก็คือจำนวนสมาชิกพรรค ผมเล่าให้ฟังก่อน ตอนอนาคตใหม่วันที่พรรคถูกยุบสมัยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรควันที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ อนาคตใหม่มีสมาชิกอยู่ หกหมื่น คน นะครับ หกหมื่น คนท่านใดเป็นสมาชิกอนาคตใหม่ไหมครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยต้องขอขอบคุณมากนะครับต้องบอกว่าวันที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ แล้วพรรคก้าวไกลเริ่มตั้งขึ้น สมาชิกอนาคตใหม่ไม่ได้ย้ายมาก้าวไกลทั้งหมดทันทีนะ เข้าใจว่ายังมีความไม่มั่นใจยังมีความ เอ่อเอ่อหรืออาจจะไม่มีตังค์ก็ไม่รู้นะ นะ แต่แต่ว่าอาจจะมีความไม่มั่นใจกันอยู่ หกหมื่น กว่าคน ตอนนั้นปีหกสามพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบหกสาม หกสี่ หกห้า กว่าจะได้ ห้าหมื่นห้าพัน คนเนี่ยสามปีจากหกสาม หกสี่ หกห้า สองปี ก้าวไกลยังไม่ได้เท่าอนาคตใหม่เลยจำนวนสมาชิก กว่าจะได้มากกว่าอนาคตใหม่เนี่ยก็คือปีนี้ นะครับได้ เจ็ดหมื่น กว่าคนละ ตอนนี้นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าคนอันนี้เก่าไปนิดนึงนะครับอันนี้ทำเมื่อสักประมาณสี่เดือนที่แล้วนะครับผมไม่ได้อัปเดตกับก้าวไกลผมไม่แน่ใจใครมีตัวเลขล่าสุดไหมครับสมาชิกของพรรคก้าวไกลล่าสุดเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ เจ็ดหมื่นสองพัน นี่คือตัวเลข เดือนที่แล้วนะครับก็ ใช้เวลาหกสามถูกยุบพรรคใช่ไหมหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดใช้เวลาสี่ปี สมาชิกพรรคก้าวไกลถึงมากกว่าสมาชิกพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยที่วันนี้พรรคก้าวไกลเติบโตแซงหน้าพรรคอนาคตใหม่ ในด้านของฐานสมาชิกไปแล้ว ใช้เวลาถึงสี่ปีกว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วท่านก็รู้ว่าสมาชิกที่นี่ต้องจ่ายตังค์เองนะครับ ต้องไปจ่ายตังค์เองการจะเดินให้คนไปจ่ายตังค์สองร้อยบาทค่าสมาชิก สองพัน บาทสมาชิกตลอดชีพเนี่ยไม่ง่าย คนจะถามตลอด ทำไมต้องจ่ายตังค่าสมาชิกพรรค นะฮะพรรคอื่นเขาเอาตังค์มาให้ไปสมัครสมาชิกหน่อยเขาเอาตังค์มาให้เก็บบัตรประชาชนไปไปสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยพรรคนี้จ่ายตังค์เองนะครับ